สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะ เรามาส่งงานรถสวยๆนะคะสำหรับรถ dmax 2020 ลำนี้นะคะ เป็นรถตู้ทึบนะคะ นี่รถสปาร์คใส่ตู้ทึบนะคะ หัวเดี่ยวซิ่งๆแบบนี้นะคะ มาจัดเป็นอัพหน้านะคะลำนี้นะคะใช้ประกันในการเคลมหน้านะคะ เพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะคะ ก็จะอัพได้เพิ่มเป็นฝาคาร์บอนเลยนะคะ เป็นงาน BKK คาร์บอนนะคะ แบรนด์ BKK คาร์บอนลาย2นะคะ ทรง H แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อัพมาด้วยนะคะ ไฟหน้าตัวท็อปชุดกระจังหน้า 2022 เป็นตัวท็อปนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกครบนะคะ รายการนี้ อะไรนี้เราจัดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ รถชนมานะคะ เกิดอุบัติเหตุมานะคะ ใช้ประกันแปลงหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะคะ งานเนียนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบๆคันกันนะคะว่า แปลงหน้าแล้วนะคะ จะรับกันลงตัวหล่อเหลาขนาดไหนนะคะ กับฝากระโปรงคาร์บอนแล้วก็ชุดหน้าตัวท็อปนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทรงนะคะ ด้านข้างนะคะ ตู้ทึบหล่อๆเลยนะคะ จากชุมชนโรคจิตนะคะ นี่สวยๆเลย เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 0838947603 นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์ได้ที่เบอร์ช่างตั้มได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ เรามีบริการทั้งเงินสดเคลมประกัน แล้วก็บริการติดตั้งนอกสถานที่บริการติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ แล้วก็จะส่งทั่วประเทศนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่พลาดทุกการติดต่อนะคะ ครบวงจรนะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ฝากหน้านี้นะคะ ไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะอัพหน้า อยากจะแปลงหน้าหรือว่าอยากจะใส่สเกิร์ตนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนนะคะ เรามีบริการครบวงจรเลยนะคะ แล้วก็จะได้งานหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ฝากกดติดตามผลงานของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 เนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ นี่ให้ดูทรงรอบคันกันนะคะ รอเลย สวยๆนะคะรถเป็นรถตู้ทึบ ใช้งานไอ รอส่งมอบแล้วนะคะ รอเจ้าของมารับนะคะลำนี้ สวยแบบนี้เลย งานสีนะคะ พวกอะไหล่งานสีเรามีบริการ ทุกรับประกันให้นะคะ ไม่ว่าจะงานสีงานติดตั้งนะคะ บริการหลังการขายนะคะ มีแน่นอน นี่ สวยๆค่ะหนึ่งลำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ ดูแลให้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ